รื่องราวได้เริ่มขึ้น เมื่อหมวดนาทีได้รับคำสั่งให้นำกำลังพลชุดเล็ก เดินลาดตระเวนแนวชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่ดงลึกหลังเขาลูกหนึ่งแถบจังหวัดศรีสะเกษ ก่อนออกเดินทาง ชาวบ้านเฒ่าเจ้าถิ่นเตือนว่า มีเขตหนึ่ง ถ้าผ่านหลักไม้ผูกผ้าดำห้ามเข้าใกล้ และห้ามแตะต้องเด็ดขาด แต่เมื่อไปถึงวันจริง หนึ่งในทหารชื่อวีระ กลับไปยืนฉี่รดหลักไม้เก่าแก่ต้นหนึ่ง เพราะหาที่หลบไม่ทัน หลักไม้นั้นผูกผ้าดำและแดง บนไม้มีอักขระแปลกๆเขียนแน่นเต็มเสา คล้ายยันต์เขมรโบราณ หมวดนาทีตะโกนห้าม แต่วีระกลับหัวเราะแล้วพูดว่า ผีอะไรจะมาทำอะไรกูได้วะ หลังจากนั้นไม่นาน วีระเริ่มมีอาการแปลกๆ เหม่อลอย เดินสเปะสปะ พูดคำซ้ำว่า อึด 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 และคืนนั้นเอง พวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบเต็นท์ เสียงรองเท้าทหารกระทบดิน ตามมาด้วยเสียงลอยตามลมเบาๆ เป็นภาษาเขมรว่า โอก บองสลับ หมวดนาทีสะดุ้งสุดตัว เสียงนั้นดังกระซิบข้างหู ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ข้างหลัง วีระกรีดร้องขึ้นตอนกลางดึก เลือดทะลักออกจากปาก มือเกร็งแน่นเหมือนถูกรัดคอ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือดวงตาของเขาทะลักออกมาจากเบ้า ก่อนสิ้นใจอย่างทรมาน หลังจากเผาร่างของวีระแบบเรียบง่ายในป่า เพราะไม่กล้าเก็บศพกลับ หมวดนาทีพาทีมที่เหลือเร่งเดินทางกลับฐาน แต่ตั้งแต่นั้นในทุกคืนหลังกลับมา ลูกทีมแต่ละคนเริ่มเจอสิ่งแปลกๆ ฝันเห็นชายชุดทหารเขมรยืนอยู่ปลายเตียง ได้ยินเสียงรูดปลอกกระสุนกลางดึก และทุกคนล้วนได้ยินเสียงพูดเป็นภาษาเดิม โอกบอง สลาบ 2 สัปดาห์ถัดมา ทหารอีกคน อาคม ถูกรถชนเสียชีวิตระหว่างกลับบ้านทั้งที่ถนนโล่ง เดือนต่อมา จ่าสุนทรก็ตายด้วยอาการหัวใจวายทั้งที่แข็งแรง หมวดนาทีเริ่มไม่เป็นอันกินอันนอน ทุกคืนฝันถึงวีระที่